สวัสดีครับ สวัสดีชาว Hot Volleyball ทุกคนเลยนะครับผมแอดมินเองก็ได้มีโอกาสรับชมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงลีกโรมาเนียนะครับ ซึ่งก็มีนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงไทยไปร่วมทำการแข่งขันอยู่ด้วย นั่นก็คือกัปตันผู้พรพรรณ เกิดปราชญ์มือเซตสาวทีมชาติไทยนะครับ ซึ่งแมตช์แรกของลีกโรมาเนียในเลกที่สอง พรพรรณก็ทำผลงานที่ดีมาก เซตให้เพื่อนร่วมทีม ตบทีมคู่แข่งชนะขาดลอย สามต่อศูนย์ เซต แต่ถึงกระนั้นนะครับ ระหว่างที่ทำการแข่งขัน สิ่งที่แอดมินสังเกตได้ก็คือ โค้ชรู้สึกจะแบบยังไม่ค่อยพอใจกับสไตล์การเซตของพรพรรณสักเท่าไหร่ อาจจะยังไม่ได้ดั่งใจตามที่โค้ชต้องการนะครับ โค้ชก็แบบจะ เอ้ย เซตแบบนี้สิ อะไรแบบเนี้ยนะครับ บอกพรพรรณอยู่ตลอดเวลา ซึ่งก็สร้างสีสันให้กับเหล่าบรรดาแฟนคลับที่รับชมได้เป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็เป็นอะไรที่ดีมากๆ เพราะว่าจะทำให้นักกีฬาเนี่ยรู้ข้อบกพร่องของตัวเอง แล้วก็นำกลับไปพัฒนาครับ แล้วก็เป็นผลดีต่อทีมชาติไทยด้วย เท่าที่แอดมินสังเกตดูนะ โค้ชของ Rapid București เนี่ย เขาอยากให้พรพรรณกระโดดเซต แทบจะทุกลูกเลยก็ว่าได้นะครับ เซตยังไงก็ช่างขอให้หลบบล็อกให้มากที่สุด ให้มีแค่บล็อกเดียวหรือไม่มีเลยยิ่งดีนะครับ ทุกครั้งที่พรพรรณเซตไปปั๊บ ถ้าเจอสี่มือโค้ชก็จะเป็นอย่างในคลิปนั่นแหละครับผม อุ้ย ยังไงก็รอติดตามแมตช์ต่อไปของกัปตันผู้พรพรรณ เกิดปราชญ์ทีม Rapid București ลีกโรมาเนียนะครับ ในแมตช์ต่อไปเชียร์เป็นกำลังใจให้เธอด้วย นี่เป็นข่าวสารล่าสุดของวงการวอลเลย์บอลหญิงไทยครับ ที่แอดมินนำมาเล่านำมาแชร์ ให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกัน มีอีกเล่าอีกไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ